สวัสดีครับ อยู่กับผมอีกเช่นเคยครับ เปาสายบันเทิงครับ วันนี้ก็เสนอเมนูผัดเผ็ดปลาไหลนะครับ เมื่อคืนผมไปใส่เบ็ดแล้วก็ได้ปลาไหลมานะครับ ก็จะเอามาทำเมนูผัดเผ็ดนั่นแหละครับ
ตั้งดีกว่าตั้งมันโยกมันแต่คุณได้อรรถรส
วัตถุดิบของเราวันนี้ก็มีปลาไหล แล้วก็พริกแกงที่โขลก แล้วก็กระชาย แล้วก็พริกไทยสดกะเพรา แล้วก็มะเขือพวงนะครับ มาเริ่มกันเลยครับ ผัดเลยครับ เรามาผัดพริกแกงให้มันพอหอมนะครับ เสร็จแล้วก็ใส่ปลาไหลลงไปเลยนะครับ แล้วก็ผัดให้เนื้อปลาไหลมันสุกนะครับ วิธีการปรุงก็เหมือนผัดเผ็ดทั่วไปครับ ใส่ชูรส ใส่รสดี ใส่น้ำปลา ใส่ซอสหอย ใส่ซอสฝาเขียว แล้วก็ผัดทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ พอปลาไหลสุกเราก็ใส่มะเขือพวงแล้วก็ปิดฝาลงไปนะครับ ใส่กระชายลงไปครับ แล้วตามด้วยพริกไทยสดนะครับ แล้วก็ผัดทุกอย่างให้มันเข้ากันนะครับ ให้มีกลิ่นหอมของกระชายและพริกไทยสด สุดท้ายและท้ายสุดเราก็ใส่ใบกระเพราลงไปครับ แล้วก็ผัดให้มันมีกลิ่นหอมของกระเพราโชยมานะครับ มันจะได้อร่อยนะครับ ตักใส่จานแล้วก็เอาไปกินกับข้าว หรือว่าจะเอาไปจวดกับของมึนเมาก็ได้นะครับ ส่วนผมก็ไม่ได้เอาไปจวดกับของมึนเมานะครับ ก็เอามากินกับข้าวนะครับ แซ่บเลยนะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับ ขอบคุณที่ดูจนจบ ฝากกดแชร์กดไลค์ด้วยนะครับ สวัสดีครับ